ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ออกมาเตือนสุริยคราส จะนำมาซึ่งโชคไม่ดี มีลางร้าย เตือนระวังจะออกจากบ้าน เป็นความเชื่อและความศรัทธา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับ ปรากฏการณ์บนฟากฟ้า ที่เรียกกันว่า ราหูอมอาทิตย์ หรือปรากฏการณ์สุริยคราส ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเกิดในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาที ถึง ยี่สิบนาฬิกาสองนาที ซึ่งพระอาทิตย์จะถูกราหูบดบังมากที่สุด คือในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา แต่ประเทศไทยเราไม่สามารถมองเห็นปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้ได้ จะมองเห็นได้ก็ทางฝั่งยุโรป สุริยคราสเกิดขึ้น เมื่อดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลก โคจรมาเรียงอยู่ในแนวเดียวกัน โดยมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง เกิดขึ้นเฉพาะในวันที่ดวงจันทร์ มีดิถีตรงกับจันทร์ดับ เมื่อสังเกตจากพื้นโลก ก็จะเห็นดวงจันทร์เคลื่อนเข้ามาบดบังดวงอาทิตย์ โดยอาจจะบังหมดทั้งดวง หรือบางส่วนก็ได้ ซึ่งในแต่ละปีจะสามารถเกิดสุริยคราสบนโลกได้อย่างน้อยสองครั้ง หรือสูงสุดก็ไม่น่าจะเกินห้าครั้ง และในจำนวนนี้อาจไม่มีสุริยุปราคาเต็มดวงเลยแม้แต่ครั้งเดียว หรืออย่างมากก็ไม่น่าจะเกินสองครั้ง กับโอกาสที่จะได้เห็นสุริยุปราคาเต็มดวงสำหรับสถานที่ใดสถานที่หนึ่งบนพื้นโลกนั้นค่อนข้างจะยาก เนื่องจากสุริยุปราคาเต็มดวงแต่ละครั้ง จะเกิดในบริเวณแคบๆ ภายในแถบที่เงามืดของดวงจันทร์พาดผ่านเท่านั้น ครับ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ได้เกิดขึ้น คนสมัยโบราณจึงมีความเชื่อกันว่า สุริยคราสจะนำมาซึ่งความโชคไม่ดี หรือลางร้าย จะเกิดเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีขึ้น ในครั้งนี้ เมื่อดวงอาทิตย์โคจรย้ายเข้าสู่ราศีตุล ตำแหน่งนิจผู้มียศจะเสื่อมยศ ตกต่ำ ไร้กำลัง ถูกหมิ่นเกียรติ มีเกณฑ์ต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่ง อพยพผู้คน ร้อนรนไฟเผาไหม้ ดังนั้นจึงออกมาขอเตือน แนะนำ ถ้าให้ดีไม่ควรออกมาข้างนอก ควรอยู่หน้าหิ้งพระ ให้ไหว้พระ สวดมนต์ นั่งสมาธิ ทางโหราศาสตร์ โลกคือดาวราหู ผู้มีฤทธิ์เดชมาก เอาจริงเอาจัง อารมณ์รุนแรง และลุ่มหลงมัวเมา โกรธแค้นพระอาทิตย์และพระจันทร์ เห็นเป็นต้องจับกิน จึงเป็นที่มาของราหูอมอาทิตย์ และราหูอมจันทร์นั่นเอง และในตำราคาถาอาคม วันที่มีคลาดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติรุนแรง นิยมทำพิธีกรรม โดยใช้กะลาตาเดียว แกะสลักรูปพระราหู ทำน้ำมนต์ป้องกันคุณไสย ปัดเสนียดจันไร ภัยอันตราย หรือลงยันต์สุริยะบัพพา เพื่อให้พระราหูคุ้มครอง ถือเป็นภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่น ท่านผู้ฟังครับ สำหรับวันสุริยคราส ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ชาว สิบสอง ลัคนาราศี ปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์ เรื่องที่ควรรู้ที่ควรระวัง สำหรับ สิบสอง ราศีจะเกิดขึ้น มีดังนี้ครับ ลัคนาราศีเมษ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ซึ่งโคจรไปอยู่ที่เรือนปัตตนิ ตอนเกิดเหตุสุริยคราส ถูกพระราหูเจ้าเรือนลาภะ โคจรเข้าทับดวงชะตา อมพระอาทิตย์จากเรือนตนุ เพราะฉะนั้นจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษได้รับพลังแห่งปรากฏการณ์สุริยคราสก่อนหน้าเจ็ดวันและหลังเจ็ดวัน รวมทั้งสิ้นสิบห้าวัน โดยรวมในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมด้วย จึงเตือนให้ระวังเรื่องลูก ลูกน้อง บุตร บริวารต่างๆ ความคิดการริเริ่ม จะเกิดเรื่องไม่คาดฝัน เป็นไปได้ทั้งดีและไม่ดี ควรระวังไว้ แต่ให้ระวังเรื่องการเดินทาง อุบัติเหตุ ความรัก คู่ครอง หุ้นส่วน และการเงิน หาโอกาสทำบุญเรื่องเด็ก ทำบุญของที่เป็นคู่ ลัคนาราศีสิงห์ ดวงอาทิตย์เป็นดาวประจำตัว โคจรเข้าสู่เรือนสหัชชะ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ เรื่องเพื่อน เรื่องการพูดคุยเจรจาติดต่อ จะทำให้เดือดร้อน ได้รับพลังแห่งปรากฏการณ์สุริยคราสก่อนหน้าเจ็ดวันและหลังเจ็ดวัน รวมทั้งสิ้นสิบห้าวัน ซึ่งรวมทั้งวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมด้วย คือให้ระวังเรื่องความรัก หุ้นส่วน ผู้หลักผู้ใหญ่ ชื่อเสียง ให้หาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างครับ ลัคนาราศีมังกร ดวงอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ คือหมายถึง การสูญเสีย การจากลา การพลัดพราก การเริ่มต้นใหม่ และการเดินทางไกล โคจรเข้าเรือนกัมมะ ให้โฟกัสเรื่องงาน ก่อนหน้าเจ็ดวันและหลังเจ็ดวัน รวมทั้งสิ้นสิบห้าวัน โดยรวมวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมด้วย อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น หรือมีเรื่องต้องตัดสินใจ หรือเปลี่ยนแปลง จากร้ายกลายเป็นดีก็เป็นได้ เป็นได้ทั้งดีและร้าย ผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทอง ระวังการสูญเสีย ทั้งคน สัตว์ สิ่งของ ขอแนะนำนะครับ ให้หาโอกาสทำบุญถวายโลงศพ ลัคนาราศีพฤษภ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ โคจรเข้าสู่เรือนอริ ให้ระวังการมีปัญหาเกี่ยวกับญาติ เรื่องบ้าน รถ ที่ดิน ระวังศัตรูคู่แข่ง อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งต่างๆ ทั้งก่อนหน้าเจ็ดวันและหลังเจ็ดวัน รวมทั้งสิ้นสิบห้าวัน ซึ่งรวมวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมด้วย มีโอกาสก็ให้ไปทำบุญถวายที่ดินครับ ลัคนาราศีพิจิก ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ โคจรเข้าสู่เรือนวินาศ เรื่องที่ต้องระมัดระวัง ทั้งก่อนหน้าเจ็ดวัน และหลังเจ็ดวัน รวมทั้งสิ้นสิบห้าวัน โดยรวมวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมด้วย คือเรื่องของศัตรู การโดนแทงข้างหลัง การงาน ญาติ ครอบครัว ทรัพย์สิน จึงแนะนำให้หาโอกาสทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง ลัคนาราศีกุม ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ โดนราศีอมที่เรือนสุภะ ทั้งก่อนหน้าเจ็ดวันและหลังเจ็ดวัน รวมทั้งสิ้นสิบห้าวัน โดยรวมวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมด้วย เรื่องที่ต้องระมัดระวัง คือเรื่องหุ้นส่วน คู่ครอง การเดินทางไกล ชื่อเสียง เพื่อนฝูง เรื่องช่องทางติดต่อต่างๆ อยากให้หาโอกาสไปทำบุญ ถวายของคู่ ทำบุญกับเด็กกำพร้า คนไร้บ้าน เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้กับตนเอง ลัคนาราศีตุล ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ โคจรเข้าสู่เรือนตนุ ก่อนหน้าเจ็ดวันและหลังเจ็ดวัน รวมทั้งสิ้นสิบห้าวัน ซึ่งรวมวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมด้วย เตือนให้ระวังเรื่องการเงิน จะลงทุนอะไรหากไม่จำเป็น แต่เรื่องเงินก็อย่าให้ใครยืมเงิน สุขภาพ อุบัติเหตุ ความรัก การติดต่ออะไรใหญ่ๆ ก็ให้ยกเลิกไว้ก่อนช่วงนี้ครับ ลัคนาราศีกรกฎ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ คือหมายถึงการเงิน โคจรเข้าสู่เรือนพันธุ ราหูมาจากเรือนมรณะ เข้ากรรมะเล็งพันธุ ก่อนหน้าเจ็ดวันและหลังเจ็ดวัน รวมทั้งสิ้นสิบห้าวัน โดยรวมวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมด้วย เตือนเรื่องการเงินกับญาติพี่น้อง ให้นิ่งไว้ก่อน อย่าเพิ่งทำอะไร ตั้งหลักให้ดี เรื่องงานทรัพย์สินต่างๆ งดออกรถ ซื้อขายรถ บ้าน ที่ดิน รอให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนครับ ลัคนาราศีมีน ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ โคจรเข้าสู่เรือนมรณะ เตือนให้โฟกัสเรื่องรายได้ ผลประโยชน์ ศัตรูจะทำให้เราสูญเสีย การเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ ในช่วงก่อนหน้าเจ็ดวัน และหลังเจ็ดวัน รวมทั้งสิ้นสิบห้าวัน โดยรวมวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมด้วย แนะนำให้หาโอกาสชำระหนี้สงฆ์ครับ ลัคนาราศีกัน ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ โคจรเข้าสู่เรือนกดุมภะ ในช่วงก่อนหน้าเจ็ดวันและหลังเจ็ดวัน รวมทั้งสิ้นสิบห้าวัน โดยรวมวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมด้วย เตือนให้ระมัดระวังเรื่องเงิน และศัตรูเท่านั้นเองไม่ต้องกังวลมาก ลัคนาราศีธนู ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ โคจรเข้าสู่เรือนลาภะ ในช่วงก่อนหน้าเจ็ดวันและหลังเจ็ดวัน รวมทั้งสิ้นสิบห้าวัน โดยรวมวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมด้วย เตือนให้ระวังเรื่องการเงิน ชื่อเสียง ผู้หลักผู้ใหญ่ ลูกน้อง บุตรบริวาร เพื่อน ให้หาโอกาสทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง และลัคนาราศีเมถุน ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ โคจรเข้าสู่เรือนปุตตะ ในช่วงก่อนหน้าเจ็ดวันและหลังเจ็ดวัน รวมทั้งสิ้นสิบห้าวัน โดยรวมวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมด้วย เตือนให้ระวังเรื่องเพื่อน การติดต่อสื่อสารสำคัญ การเดินทาง ลูกน้อง บุตรบริวาร ชื่อเสียง การเงิน รายได้และผลประโยชน์ต่างๆ จึงขอให้หาโอกาสทำบุญเกี่ยวกับเด็ก และแสงสว่างครับ เป็นความเชื่อและความศรัทธา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับ ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำความรู้ดีๆ มาเผยแผ่ ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ